เนี่ยมีคนเอา ไอ้ผงสีชมพูเนี่ย มาโรยในข้าวหมาของเรา เราเอาข้าวหมาวางไว้ใช่ปะ แล้วทีนี้ขากลับเราก็แวะมาเก็บถุงแต่ปรากฏว่า มีสีชมพูแบบเนี้ย จะให้คิดว่าเป็นอะไรอ่ะถ้าไม่ใช่ยาเบื่อ
นี่แหละค่ะในวันที่เจ้าของคลิปเขามีพื้นที่บ้านไม่เพียงพอนะคะที่จะเก็บน้องหมาจรที่ถูกนำมาปล่อยกลับเข้าบ้านได้หมดทุกตัวค่ะแต่เขาก็พยายามทำให้น้องหมาจรเหล่านั้นได้กินอิ่มทุกตัวค่ะจึงได้ทำข้าวไปกระจายให้เหล่าน้องหมาตามจุดต่างๆค่ะและถึงจะมีการใส่ถุงวางให้กับน้องหมานะคะเขาก็ย้อนกลับคืนมาเก็บแต่บางจุดค่ะที่น้องหมาที่เขาเคยให้ข้าวให้น้ำได้หายไปทีละตัวสองตัวเจอน้ำลายฟูมปากบ้างและวันนี้ค่ะเขาก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าน้องหมาได้หายไปไหนเพราะมีถุงที่ข้าวยังเหลือแต่มีผงสีชมพูโรยใส่ในข้าวที่เขานำมาให้กับน้องหมาค่ะทำให้เขารู้สึกผิดนะคะและก็เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาบอกว่าเป็นข้าวของเขาข้าวที่น้องหมารอกินทุกวันเพราะความไว้ใจแต่หมาเหล่านั้น ต้องมาตายเพราะข้าวของเขาซึ่งเขานะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครค่ะที่นำผงสีชมพูมาโรยใส่ข้าวนี้ไว้ค่ะโดยคลิปนี้ค่ะถูกแชร์ไว้ใน TikTok พร้อมข้อความระบุหายสงสัยเลยว่าทำไมหมาหายทีละตัวสองตัวหลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะโดยบอกว่าคนทำจะได้รับผลจะทรมานยิ่งกว่าในขณะที่บางคนนะคะก็แนะนำว่าให้เฝ้าน้องกินให้หมดซึ่งเจ้าของคลิปนะคะก็มาตอบว่าถ้ามีคนเฝ้าน้องหมาบางตัวจะไม่มากินค่ะและเขาต้องไปอีก12จุดรวม60ตัวการตระเวนให้ข้าวน้องหมาช่วงกลางคืนนะคะเขาต้องกลับถึงบ้านเกือบเช้าทุกวันค่ะโดยจุดที่น้องหมาโดนวางยานะคะเจ้าของคลิปก็ได้ปักหมุดไว้แถวตลาดแห่งหนึ่งในตำบลบ่อวินอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะเห็นแล้วก็สะเทือนใจจริงๆค่ะคนทำดีก็ไม่อยากให้น้องหมาจรได้อดอยากแต่ก็ยังมีคนไม่ดีคอยตามโรยยาเบื่อน้องหมาจากที่เขาเคยไว้ใจคนให้ข้าวให้น้ำแต่ตอนนี้ก็ระแวงไปหมดค่ะจริงอยู่นะคะที่ว่าคนเขาก็ไม่ได้รักหมากันทุกตัวแต่ไม่ควรไปทำร้ายเขาจนถึงชีวิตค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ